ทุกๆคนรู้หรือไม่ว่า ถ้าโลกของเราเต็มไปด้วยขยะ จนอึดอัดหายใจไม่ออก จะเป็นอย่างไรกันนะ เราก็จะไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ได้อีกต่อไป เห็นภาพชัดเจนหรือยังคะว่า เราจะต้องไม่ปล่อยให้โลกของเรา กลายเป็นแบบนั้นเด็ดขาด โดยเฉพาะในโรงเรียน ซึ่งเป็นสถานที่ศึกษาเล่าเรียน เราจึงต้องร่วมแรงร่วมใจกัน รักษาความสะอาดให้กับโรงเรียนของเราโดยวิธีง่ายๆ โดยการคัดแยกขยะออกเป็น4ประเภท ได้แก่ เศษใบไม้ ผักผลไม้เน่าเสีย เป็นขยะเปียกที่สามารถย่อยสลายได้ ทิ้งในถังสีเขียว กระดาษ ขวดพลาสติก เป็นขยะรีไซเคิล ทิ้งในถังสีเหลือง หลอดไฟ ถ่านไฟฉาย เป็นขยะอันตราย ทิ้งในถังสีแดง ถุงขนม และอื่นๆ ที่ไม่สามารถทิ้งใน3ถังนั้นได้ จัดเป็นขยะทั่วไป ทิ้งในถังสีฟ้า และนำหลัก 3R มาใช้ Reduce Reuse และ Recycle เรามาเริ่มต้นที่ Reduce ลดการใช้สิ่งของประเภทใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง เช่น ถุงพลาสติก โฟมบรรจุอาหาร Reuse ใช้ซ้ำ หมุนเวียนนำวัสดุมาใช้ซ้ำ เช่น กระดาษสองหน้า การใช้ปิ่นโตใส่อาหาร Recycle นำกลับมาใช้ใหม่ โดยการคัดแยกขยะ เพื่อนำกลับมารีไซเคิล เช่น กระดาษ แก้ว พลาสติก เหล็ก เป็นต้นค่ะ ด้วยการคัดแยกขยะ และใช้หลัก 3R ในโรงเรียน จะส่งผลดีต่อสิ่งแวดล้อมโดยตรง นอกจากนี้ยังเป็นการประหยัดทรัพยากรธรรมชาติ และพลังงานอีกด้วย ซึ่งจะปลูกฝังจิตสำนึก ในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้กับนักเรียนได้อย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ